ต่อปลาที่มันดักปด
สวัสดีพ่อใหญ่บ
เอุ
ญ
อสวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยแกงแกงบักอื้อใช่ไหม
<laughs> แกงบักอื้อพุ่นนะ
เออ
ให้ซอยบอ
เฮ็ดกินแล้วเนาะเท่าแล้วกินแล้วก็สิไปใส่
<laughs> กำลังปอกบักอื้อพี่น้อง
เออปอกเปลือกเลยก็ปอกเลยละละเอาครึ่งนึงเอาไรดอก
อืมแกงแซ่บบ่เนาะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินเถอะไว้แกงเจ้าของ
<laughs> อารมณ์ดีลุกมา ฝนตกอีกแล้วมื้อนี้ฝนตกซุมื้อซุมื้อ
ลบแซะๆเมื่อวานเนี่ยไปเล่าอันการมะพร้าวก็ตกแยะแยะ
เออ
ก็ได้อยู่เฮือนดอก
พ่อใหญ่ชิโซ
แต่เขาเล่นภาษาผู้เฒ่าไปละ
พ่อใหญ่ชิโซฝีมือแกงบักอึมื้อนี้
แกงกิน
แซ่บเด้อเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อพ่อใหญ่บุญนี่
แซ่บบ่แซ่บก็กินก่อนเลี้ยงลูกมาใหญ่มานี่ก็เฮ็ดกินเองเลยเนาะ เขาก็หุงแล้ว
เดี๋ยวเรา เราติดตามเบิ่งเนาะว่าพ่อใหญ่เราสิแกงจังใดเนาะแกงแบบโบราณ
โอ้ แกโบราณเลยแกใส่ผักกระแยงก็ได้สักผักอีตูก็ได้ใส่หมูก็ได้
อืม
แต่ก่อนบ่มีชูรสไหนแต่ก่อน
บ่มีบ่
บ่มีเนี่ยเนาะชูรสมาใหม่เลยชูรสมาเกิดมาใหม่ๆ
ใส่หยัง <laughs>
ยังแท้กันแต่ก่อนกันละแวใส่กระปูเนี่ยเนาะ
เอออยากกินละแวกระปูเนาะ
เออ ละแวกระปูแต่ก่อนกระปูมันหลายหลาย ลงไปเขาเดียวเต็มคุออกมาเลยเอาหลาย
อืม ตื่นมาเช้าๆ
แต่เดี๋ยวนี้บ่มีดอกกระปูเนี่ยเอามาขายแล้วละกระปูเลย เอาไปก็สิเฮ็ด เลี้ยงกระปูที่บ่ดิ ยังก็บ่ได้ดอกนี่
อายุแปดสิบปีแล้วยังเฮ็ดกับข้าวเก่งอยู่
แปดสิบสี่ปีแล้วพี่น้องเฮ็ดจังได๋บ่เฮ็ดก็อยู่บ่ได้แล้ว ก็เฮาเกิดมาก็แก่ทุกคนนั่นล่ะแต่สิแก่ไวปานใด
จมไป กูนะ บ่ธรรมดาได้ตื่นมาห่มผ้าเฮ็ดกับข้าวใส่หมวกหนาวว่าซั่นเย็น
โอ้ยมันเย็นจังละอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผู้เฒ่าจังซี่นอนก็บ่อยากหลับ
พุ่นเด้อ
นอนกับฟังหมอลำพอที่
มีหัดกาแฟส่งข้างๆพุ่นเด้
อืม
นอนฟังหมอลำมื้อนี้เจ็ดโมงแล้วเวลาตอนนี้เนาะลูกสาวขึ้นมาเดี๋ยว
หมอลำมีหมดแล้วอีหยังก็สิมีหมดเด้พอไปบ่
อืม อืม
พอเนาะ
พอเฮ้ย
มีติดบ่
อืม
ถ้าตุกลุกแล้วเอาเอาจะไปติดคือคือคนข้างเคียง
เออเฮ็ดเพื่อเอื้อยน้ำอยู่อยู่ผู้เดียว
เพื่อคนข้างเคียงมันสิหน้าโรงเรียนก็สิมาได้หยังสิว่า ก็ใส่หมูนี่นะใส่หมูใส่ไก่กินไปโลด ว่า จะไปเฮ็ดหยังอยู่ก็อยู่ซื่อเฮ็ดกินไป เขาแล้วสิไปไสก็คิดไปไหม สิไปเอาการออกพร้าวเรา ตกแสะแสะสิไปได้จังได๋
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยตกตกเดี๋ยวนี้
ตกดินก็เปียกเนี่ย
อืม
จัดก้อยหมดแล้วล่ะ
เฮือนครัวก็บ่มีเนาะพี่น้องเฮือนครัวก็ ประมาณนี้แหละ <laughs> นั่งเฮ็ดกินกันง่ายๆเนาะ ในบ้านรับจ้างเฮ็ดไก่ขายเนาะพี่น้อง ต้มหม้อแล้วพี่น้อง บักอึมาต้มเรียบร้อยแล้วค้างหม้อก็บ่ตรง เติมพลังก่อน
กินกาแฟ แซ่บแซ่บ
เติมพลังก่อนเพราะนะหมอกับค้างอยู่ทางพุ่นแล้วพี่น้อง
ครับกับเพชรบ่แซ่บ
กำลังสิตำพริกมา
ตำมะพริกไว้ก่อนเนื้อมันจะได้ใส่เลยนี่ เปรี้ยมพอไปหมด
ใส่ ตำตำตำ แข็งแรงอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
เบิ่งมื้อใดแจ้งๆสิได้เฮ็ดไปแกงจะ สิบถุง ลองชิมเบิ่ง
<coughs> สิเฮ็ดให้ลูกสาวไปขายพร้อมพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดให้บ้างกัน
หาทุนก่อน ซื้อผักซื้อหยังมาไว้เนาะ
ทั่วก็มีอันให้ซื้อก็ขายบ่ซื้อ
นั่งตำอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พวกรัดจังผู้เด้ออย่าอย่าว่ากันเด้อ น้ำทางนี้กำลังเริ่มเริ่มเดือดเลย ปุ๊บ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  รีวิวชีวิตบ้านนอกสิล่ะตื่นมาก็เฮ็ดกับข้าว
ซอย หมูหมู
ซอยหมูใส่พุ่นเด้อ
เออใส่แล้ว ถ้าบ่อึเปื่อยตัวนี้ก็สิเปื่อยนำผู้เฒ่า
รัตน์จังปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
มันเป็นหยังเคยเฮ็ดเรื่อยอยู่
เฮ็ดกับข้าวบ่ถูกใจเด้อต้องเฮ็ดกินเอง
แต่ไอ้นางบ่อยู่ก็เฮ็ดเองแล้วถ้ายายโดยมากบ่ค่อยเฮ็ดเข้าหูเองแล้ว
อันนี้เป็นพื้นที่ครัวรัตน์จังเนาะ มันบ่ได้สะดวกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นครัวของรัตน์จังเด้อ ที่ประมาณนี้นั่งเฮ็ดกินได้นี่แหละนั่งเฮ็ดกินในแค่
อยากกินหยังเฮ็ดรถ
เอาเก้าอี้มาเพาะ
บ่บ่บ่ เก้าอี้มันนั่งตัวนี้เฮ็ดแบบมันไวไป
มันก็สิหกๆหน่อยเด้ออย่าว่ากันเนาะเพราะว่า มันบ่ทันมีเสร็จสมบูรณ์เนาะ ก็มีแต่ทางพุ่นแหละ
มันเป็นหยัง
ตีว่างไว้
คือแบบพื้นบ้าน
เป็นพื้นบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นต้นไม้รัตน์จังซื้อมาไว้พ่อกับแม่ดูแลมาตลอดเนาะสองต้น
คือแบบพื้นบ้านเก่าๆ ยุคก่อนนะ
อันนี้ก็เป็นแอ่งน้ำไผมากก็ได้กินง่ายเด้อไผบ่มักกินน้ำเย็น ก็สิมากินอยู่นี่เนาะเพราะว่าน้ำในตู้เย็นนะผู้เฒ่าบ่มักเนาะเนาะสิมักกินน้ำใน ในแอ่ง
เขาบ่กินน้ำเย็นดอก กินน้ำธรรมดา
ไปเลยพี่น้องได้เลย
อืม
เดี๋ยว เป็นเบิ่งพญายเราสิโซ่
นี่โอ้ย
ใส่หมูน้อยๆหนึ่ง <laughs> โคล้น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 
ไปนั่นเรื่อยๆ
ใส่หยังละพอนะใหญ่นะ ใส่หยัง
อันนี้สิฟักปลาทูมักใส่เพราะมันนิ่มๆใส่น้ำปลาแดกแน่ปลาทูมักในจังน้อย
พูดนะ
เออ
มีปลาแดกอีกต่างหากพูดนะ
ปลาแดกกับปลาแดก
สูตรพ่อใหญ่เด้อพี่น้อง ฟักปลาทูยังกันปลาทูเข้มเลยเนาะ
ปลาทูมักปลาทูมัก
ปลาทูมัก
อืม
พ่อใหญ่เราฟักปลาทูหนักใส่ไปอีก
พอฟักบ่ได้กระดูกมันลายเขาต้องฟักให้มันมุน
<laughs> ยันติดคอบ่ ฟักประตูมักแล้ว ฟักหัวมัน
นี่ หัวมันน้ำมันดีมันมันมันแซ่บ ปลาทูมัก
ปรุงแล้วเด้อพี่น้องใส่ปลาทูมักเรียบร้อยแล้วปรุงเลย
หมดแล้ว
พูดนะกำลังใจจากสีภรรยาพี่น้อง <laughs> พ่อกับแม่
ใส่ลายอย่างใส่โฟได้อยู่
ใส่แป้งนัวว่า
เอออันนี้เขาเรียกว่าใส่ปุ๋ย
<laughs>
ภาษาอีนี่ก็ว่าใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยยูเรียพ่อแม่แต่ก่อนบอกเคยใส่หรอกแต่ว่า คนรุ่นใหม่ก็ใส่ปุ๋ยจริงๆล่ะ
เป็นไงเริ่มปรุงแล้ว
สิ่งทุกอย่างเขาพอดหมดแล้ว
เก็บแล้ว
ใส่สองหน่วยมั้ง
ใส่อย่างนั้น
สมสมมะขาม
ใส่สมมะขามพี่น้อง
ใส่สมน้ำ
คั่วเพิ่นคั่วง่ายๆคั่วบ้านนอก
โอ้ กินแล้วก็แล้ว
เดี๋ยวสิหาเห็ดกระปุกสั่นเนาะกลมขึ้นกลมลงเนาะเจ็บหลังเนาะ
แบบเป็นยัง
เป็นข้อเครื่องปรุงเพิ่นเป็นทางแก๊ส ฮะ ใส่
ผักขะแยง
ผักกระแยง
เออ
โอ้ยหอมหอมหอมแล้ว
อันนี้ครับหมดใส่ผักขะแยงเลยก็ปอน
โซ่ฝีมือลูกสาว
ปอนให้มัน นิ่มๆแก๊สแก๊สมันมันเร่งไฟแล้วปอน
นิ่มแล้วบ่
แก๊สมันเดินหนาเลยนะ
มาจอบเบิ่งพี่น้อง จักหน่อยก็สุก
โอ้ยหนาวอยู่อะ
<laughs> เดี๋ยวสิสุกแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิสุกเดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่เราซิมเบิ่งแต่ละ กระจังหอมหอมแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วพ่อใหญ่มาซิมเบิ่ง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง มีซีเบิ้งกับซีน้อยนี่แหละ
เดี๋ยวนะ
กำลังอ่อนๆจริง
โว้ย ไอซิมเบิ้ง
โอ้ยเขาทานตัวนี้ แซ่บแซ่บยังว่าแซ่บ ว้าย เอาเราเราไว้นานเราคิดเบิ้ง
แซ่บเลย ซิมเบิ้งบ่
แต่ผู้อื่นชิมว่ามันคือเจ้าของชิมนะ ความรสชาติของมันจะได้กลมกลมดีคืออย่างนี้
ซิมคือกันซิมดีป่ะ
เอาเอาโลดชิมชิมเบิ้ง อ่ะยิบจังหน่อยจังหน่อยมันห่อนเด่น แตะแตะเบิ้ง
อืมแซ่บไหมไม่เผ็ดด้วย
ไม่เผ็ดพอดีแหละพอใส่พอดีถ้าเผ็ดมากก็ไม่ดี
แซ่บแล้วพี่น้องจังหน่อย
เออ
อันนี้เขาเอิ้นแกงหยัง
แกงฟักทองหรือภาษาลาวเอ็นบักอึบักอึ อันภาษาเขมรว่าระปูระปู
เรื่องสลอระปูบ่
สลอระปูอะไรเอ็งเอาเต้ ตะใส่ลูกไหแกงบักอึใส่หมู
แกงบักอึใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อ
เออแล้วก็ใส่ผักขะแยงน้ำปลาทูมักน้ำ
อืม
มีแต่แน่แซ่บๆยังวะ
หม้อใบเก่าเนาะหม้อนี่แซ่บอยู่ตลอดทนแห้งหม้อสมัยตะกี้ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้รัตจังก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้พ่อใหญ่เราใจดีมาแกงบักอื้อให้กินเนาะมาแกงฟักทองให้กินก็
เออ เออแก
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากความหักความคิดฮอดพ่อใหญ่บุญนะเด้
โอ้ยอายุหลายพ่อใหญ่กับอายุหลายอยู่เด้อเดี๋ยวเด้อแปดสิบกว่าแล้ว
อ แปดสิบกว่าแล้วเนาะพี่น้องยังเฮ็ดกับข้าวกินเองเนาะ
แต่ว่าอยากคารมดีอยู่
อารมณ์ดีคัก คลิปนี้ละจังอืม
มักมวนพ่อใหญ่มักมวนมักฟังล่ำฟังเพลงไปจ้ะ
อ่าไปแล้วคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะอำลาพาจากไป
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ